เอามาดูต่อครับโอ้โห หมดแรงเลยดูมา3กระบอกแล้ว ตรงนี้ก็รกดีนะครับ เหยื่อ ผมใช้เป็นปลา ต้มนะครับปลาต้ม แล้วก็ใส่ ผสมหัวอาหารไก่นะครับ ผมเห็นในคลิป เขาดักอ่ะ
มี
มีอ่ะ เห็นมันเข้านะครับ
ขึ้นไม่ได้
ได้ไหม ผมก็เลยลองทำตามดูนะครับมีน้ำหนักไหมลูก โอ้มีครับ แต่ตัวไม่ใหญ่หรอก น่าจะไซส์กำลังกินนะครับ เอ้ามีตัวมาแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดักปลาไหลก็นะ หมายก็เป็นคลองธรรมชาตินะครับแล้วก็มีหญ้าขนขึ้นข้างๆแบบนี้นะครับ ก็น่ามีปลาไหลนะลองมาดักดูนะครับหมายนี้ไม่เคยมา นี่ครับ คลองธรรมชาตินะครับ มีหญ้าขน ข้างๆไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ ก็ ลองดักดูนะครับเดี๋ยวก็มายามด้วยกันว่าจะมีความหมานไหม นี่ครับบังลันของเราที่เอามา12ลูกครับดักไปแล้ว3ลูก เดี๋ยว ต้องลองดักดูนะครับว่าจะมีความหมานไหมพรุ่งนี้ก็มารับชมกันครับว่า มีแต้มมีตัวไหม เหยื่อที่ใช้ก็ ถ้ามีแต้มมีตัวเดี๋ยวจะบอกครับ ลองเหยื่อใหม่ด้วยครับวันนี้ สวัสดีตอนเช้าครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้เวลามายามบังลันดักปลาไหลที่เราดักไว้ เมื่อวานนะครับ หมายก็ น่ามีตัว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับเช้านี้จะมีความหมานไหม นี่ครับหมาย เป็นคลองแล้วก็มีหญ้าขนนะครับ อยู่ตรงนี้ก็บอกหนึ่งเนี่ย ยังอยู่ไหมล่ะ ครับอยู่ตรงนี้ก็บอกหนึ่งให้ลูกลงไปดู เจอไหมลูก
ไม่มี
กระบอกแรกไม่มีแต้มนะครับ เราไปดูกระบอกที่2กันครับผม อยู่ทางโน้นอีกลูกหนึ่งนะครับ ลูกที่2มีความหมานไหมเนาะวันนี้ หมายก็ดูเหมือนจะมีปลาไหลนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจ ลองมาดักดูนะ เพราะทางนี้เขาสูบน้ำแห้งประจำนะครับ ไม่มี อ่ะกระบอกที่สองก็ไม่มีแต้มครับ เอาแล้ววันนี้ได้ลุ้นแล้ว ดักไว้12ลูกนะครับทั้งหมด เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับ มาดูตรงนี้ลูกที่3ครับ ระวังนะลูกมันชัน ขอบมันชันๆนะแต่หญ้ามันก็รกดีนะข้างๆแล้วสองกระบอกแล้วยังไม่เจอตัวเลย เป็นที่เหยื่อหรือเปล่า
ไม่มี
เอาแล้วกระบอกนี้ก็ไม่มี <laughs> เอามาดูต่อครับโอ้โห หมดแรงเลยดูมา3กระบอกแล้ว ตรงนี้ก็รกดีนะครับ เหยื่อ ผมใช้เป็นปลา ต้มนะครับปลาต้ม แล้วก็ใส่ ผสมหัวอาหารไก่นะครับ ผมเห็นในคลิป เขาดักอ่ะ
มี
มีอ่ะ เห็นมันเข้านะครับ
ขึ้นไม่ได้
ได้ไหม ผมก็เลยลองทำตามดูนะครับมีน้ำหนักไหมลูก โอ้มีครับ แต่ตัวไม่ใหญ่หรอก น่าจะไซส์กำลังกินนะครับ เอ้ามีตัวมาแล้ว อ่ะมีกระบอกนึงอยู่ทางนู้นครับ ปลาต้มแล้วก็ผสมหัวอาหารไก่นะครับมาลองดู ปกติผมใช้แต่ปลาย่างนะครับไม่ได้ผสมอะไรเนาะ อันนี้ ลองทำตามดูครับเห็นนาๆหลายช่องเขา
ไม่มี
ไม่มี อ่ะกระบอกนี้พลาดครับ เพิ่งได้มาหนึ่งกระบอกเนาะ เห็นนาๆหลายช่องเขาผสมหัวอาหารไก่ไปดัก เขาก็เข้านะครับ แต่ผมก็เลยลองทำตามดู เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับผม มีความหมายมาแล้วหนึ่งกระบอกนะครับ <laughs> ดูมาต้องห้าเลย มาดูกระบอกนี้ครับผม ขอบชันหน่อย หมายก็ น่ามีตัวจริงๆนะครับ
ไม่มี
โอ้ยไม่มีอีกแล้ว แล้วก็อยู่มุมนั้นนะครับอีกกระบอกหนึ่ง ไม่เข้าครับผม ดูกันยาวๆเนาะ ลุ้นกันไปหาอยู่หากินนะครับ วันไหนหมันก็หมันนะครับ วันไหนไม่หมันก็จะเป็นแบบนี้ ไม่รู้เป็นที่เหยื่อหรือเป็นที่หมายอะ หมายนี้ผมไม่เคยมาดักนะ แต่ก็ไม่มี ไม่ค่อยเข้าอะ เพิ่งเข้ามากระบอกเดียว
ไม่เข้า
ไม่เข้า หมายรกขนาดนี้ไม่มีตัว น้ำน่าจะแห้งครับ เพราะว่าดูจากต้นสโหนขึ้นนะ เดี๋ยวเขาก็สูบน้ำหมด โอเคครับ ไปลุ้นกันต่อ โอ้ หมายหน้าตีเหยื่อปลอมอะ น่ามีตัว
ไม่มี
ไม่มี โอ้ ตายแล้ว แย่แล้ว กระบอกนี้ก็ไม่มีแต้มครับ น่ามีตัวจริงๆ บางจุดสวยๆก็ไม่มีตัวแบบนี้ครับ
ไม่มี
ไม่มี โอ้โห สี่กระบอกนี้ไม่มีแต้ม แย่แล้ว เหลืออีกสามกระบอกสุดท้ายครับ ฝั่งนู้น มาอีกสักลูกเถอะ อ่ะ มาดูจุดนี้กันครับ น่ามีตัวจริงๆนะ เป็นที่เหยื่อหรือเปล่า ไม่มี
ไม่มี
แย่แล้ว เราน่าจะได้กระบอกเดียวแล้ววันนี้ มันน่าจะหอมเกินไป หรือมันไม่มีตัว <laughs> ไปลุ้นอีก สองกระบอกสุดท้าย ใช่ ระวังตกลงไปนะ มันชัน เรียบร้อย ไม่มี อ้าวเหลือกระบอกสุดท้ายแล้ว ดีนะไม่แห้วเนี่ยได้มากระบอกหนึ่ง หลังสุดท้ายของเรานะครับมุมนี้ ไม้อย่างสวย ไม้สวยไปก็ เท่านั้นนะครับ ถ้าปลาไหลไม่มีก็ จบ
ไม่มี
ไม่มี อ่ะสรุป ได้สองแต้มอ่ะได้แต้มเดียวนี่กระบอกเดียว แต่น่าจะมีสองตัว ได้มาหนึ่งกระบอกนะครับ ไปเราไปรับชมปลาไหลที่บ้านกันครับผม กลับมาถึงบ้านแล้วครับผมวันนี้ รอดแห้วมาได้ มาดูปลาไหลกันครับ เฮ้ยสองตัวจริงๆนะ ตัวกำลังกินเลยเนี่ย เท่าโป้มือนะครับ <coughs> ก็ ลองเหยื่อครั้งนี้ก็ไม่สำเร็จนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไม่มีปลาไหลหรือว่า เป็นเพราะเหยื่อนะครับ ก็เห็นในคลิปในอะไร เขาใช้ปลาต้มแล้วก็ใส่อาหารไก่ ของเขาก็เข้าดีนะ แต่ของผมลองแล้วไม่เข้านะครับ ได้มาสองแต้มนี่แหละ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิป เดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับตัวอ้วนสวยๆอยู่